ชาวราศีสิงห์กับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินนะครับในช่วงเดือนตุลานะครับในช่วงเรียกว่า3เดือนสุดท้ายพอดีนะครับมาตุลาครับในเรื่องของการเงินก่อนนะครับมุมดาวมีดาวการเงินหรือว่าดาวไปอยู่ในจุดเกี่ยวข้องการเงินอยู่หลายดวงหน่อยนะครับทั้งนี้นะครับมันหมายถึงอะไรบ้างทั้งนี้หมายถึงเรื่องของใครที่มีงานพิเศษนะฮะ ก็จะได้งานพิเศษนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือว่าเข้ามาทันท่วงทีก็ได้นะครับจะเรียกว่างานต่องานต่องานก็ได้นะครับหรือว่าถ้ากลัวว่างานมันจะหมดเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับพอใกล้จะเสร็จหรือจบโปรเจกต์ปุ๊บงานต่อเนื่องมันจะมาประมาณนี้นะครับส่วนคนที่ทำงานประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานราชการงานรัฐวิสาหกิจงานที่เกี่ยวกับงาน ออฟฟิศนะครับหรือว่าทำงานพนักงานนะครับในช่วงนะครับขวบเดือนนี้เป็นขวบเดือนที่มีงานแทรกงานด่วนเข้ามาต้องระมัดระวังข้อหนึ่งนะครับมุมดาวมันยังไว้วางใจไม่ได้เกี่ยวกับความมั่นคงในเรื่องการงานของเรานะฮะฉะนั้นใครที่รู้สึกได้ว่าเก้าอี้มันไม่ค่อยมั่นคงนะครับรู้สึกว่าบริษัทของตัวเองนะครับมันยัง มาไปหรือว่ามีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนในการลดพนักงานอีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็ต้องเตรียมหางานหรือว่าหาที่สำรองเอาไว้ในใจเอาไว้บางส่วนด้วยนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าในพื้นดวงยังมีการเปลี่ยนแปลงเผลอๆจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนตุลาดังกล่าวนี้ด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงในรูปแบบถ้าสมมติว่ามั่นคงอยู่นะก็มีโอกาสที่จะมีงานเสริมงานสำรองนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นคงนะฮะมันจะเหมือนกับถูกผลักให้ล้มไปเลยนะครับแล้วก็ ไปก่อเกิดนะครับในตำแหน่งใหม่ยังสถานที่ใหม่คือมีการเปลี่ยนงานนะครับฉะนั้นคนราศีสิงห์นะครับมันยังไว้วางใจไม่ได้ฉะนั้นแปลว่านะฮะช่วงนี้หางานสำรองเอาไว้ในใจด้วยนะครับอันนี้ข้อแรกที่จะแนะนำข้อที่2คือช่วงนี้นะครับเรียกว่าสร้างผลงานนะครับทางแก้อย่างคือการสร้างผลงานนะครับหาวิธีการสร้างผลงานเพิ่มเติมให้ได้นะครับบางทีอาจจะเป็นงาน ที่ทำอยู่นะครับเรียกว่าหางานเนื้อๆนะครับหรือถามหัวหน้าหรืออย่างน้อยก็ใกล้ชิดหัวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับแต่เชื่อที่ว่าคนราศีสิงห์ไม่ใช่พวกคนประจบประแจงอยู่แล้วนะครับก็ตรงไปตรงมาแบบนั้นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเลือกงานได้ขอให้ทำงานที่มันเป็นงานเนื้อๆงานที่เห็นผลชัดเจนนะครับนี่คือทางแก้นะแล้วก็ในระยะนี้นะครับ อย่าสร้างปัญหาอะไรที่ทำให้ ปัญหาเกิดขึ้นกับหัวหน้าทำให้เราให้หัวหน้าท่านเครียดหรือแก้ไขอะไรกับเราประมาณนี้นะครับเรียกว่าต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ดีๆแล้วกันนะครับในช่วงนี้แล้วก็เรื่องของคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานนอกสถานที่นะครับบางคนอาจจะทำงานรับจ้างทั่วไปนะครับหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะครับโลจิสติกหรือว่างานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาครับช่วงเดือนนี้ดีนะครับมีเงินเข้าอย่างต่อเนื่องนะฮะอาจจะได้ไม่มากนักเพราะว่า1ถูกหักหัวคิว2อาจจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆมันเสริมเข้ามานะครับมันมาตัดทอนทำให้กำไรมันลดน้อยลงนะฮะแต่อย่างน้อยมันก็ได้เงินเข้าเนาะก็ยังถือว่าโอเคนะครับส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายนะครับหรือว่านักธุรกิจเป็นมีธุรกิจส่วนตัวของเราเองนะครับ โอกาสที่จะได้งานพิเศษพิเศษเข้ามาหรือว่าได้ออเดอร์พิเศษพิเศษเข้ามานะครับผมยังเห็นว่าได้เงินอยู่นะฮะแต่ว่ามันเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยรายจ่ายบางส่วนรอไว้แล้วบางรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวมีดวงที่มันสูงขึ้นมานะครับ ค่า คุณพ่อคุณแม่นะครับค่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับแฟนแล้วก็ลูกของเรานะครับค่าใช้จ่ายไปจะสูงขึ้นมาจะเป็นค่าเรียนค่านู่นค่านี่ค่าจุกจิกนะครับเข้ามาฉะนั้น จะหาเงินได้ทันแหละนะครับที่บอกในนี้คือเราจะได้เตรียมความพร้อมว่ามีอะไรเข้ามาแล้วมันสูงขึ้นนะงาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านนะแต่ว่ามีเงิน มาใช้หรือมาหมุนได้ทันเวลานะครับเผื่อได้เงินฟลุกๆมาด้วย เงินนะครับฟลุกๆจากครอบครัวจากบุปการีจากเรื่องของมรดกจากเรื่องของการค้าขายนะครับหรือว่าจากออเดอร์ที่แบบ พิสดารออเดอร์ที่อัศจรรย์นะครับไม่คิดว่าอยู่ดีๆก็มีคนสั่งของขนาดนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังเฮงนะฮะเรียกว่าเฮงนะจะบอกว่าโอ้ฟังแล้วเหนื่อยจังนะครับมันเหนื่อยยังไงมันก็เหนื่อยนะครับจะบอกว่าไม่เหนื่อยไม่ได้หรอกครับก็พูดตรงไปตรงมาว่าเหนื่อยจริงๆนะฮะแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วมีเงินเข้ามาพอที่จะใช้จ่ายได้ สบายขึ้นนะครับถ้ามองในมุมของความขยันเหนื่อยหนัก แต่ว่าคุ้มค่าต่อความเหนื่อยอันนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะและประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นเดินทางอะไรก็ตามมันเป็นเงินหมดถูกไหมครับอาจจะเป็นเงินที่ไปเที่ยวหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานสังคมนะครับช่วงนี้จะสูงขึ้นนะก็ยังมีเงินให้ใช้อยู่ได้จนได้นะฮะฉะนั้นนะครับใครทำงานนะครับในช่วงขวบเดือนนี้งานจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นแต่ภารกิจหนักขึ้นแล้วก็มีคนจะผิดหรือตรวจสอบหรือว่าจะ โยนความผิดให้นะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังคนเหล่านี้ด้วยเนาะแล้วก็ประการต่อมางานที่เกี่ยวกับโซเชียลนะครับงานที่เกี่ยวกับ network ทั้งหลายนะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของอะไรก็ตามที่ใช้โซเชียลนะครับ ก็ดีนะครับดีจะบอกว่าดีนะครับดีมากด้วยแล้วก็มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการมันมีเรื่องการผ่อนบ้านหรือว่าค่าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านนะครับ ช่วงนี้วิ่งหาเงินหนักหน่อยนะครับสุดท้ายจะได้นะแล้วก็มันมีเงื่อนไขถ้าใครจะไปกู้ยืมนะครับมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็ทำใจนิดนึงว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขที่มากกว่าปกติด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็จะได้นะฮะแล้วก็ดวงเกี่ยวกับใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ วงการบันเทิงนะครับศิลปินนะครับดารานักร้องนักแสดงหรือว่างานอีเวนต์หรือว่างานที่เกี่ยวกับสื่อนะฮะบางคนอาจจะเป็นเบื้องหลังกันนะครับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุสื่อทีวีสื่อยูทูบเบอร์นะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสื่อนะครับหรืออินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามนะครับจะโดดเด่นนะครับในช่วงนี้พยายามทำงานหรือหาผลงานหรือว่าสร้างผลงานหรือ launch ผลงานออกมาให้เต็มที่มากที่สุดแย่งหน้าข่าวหรือว่าแย่งหน้าสื่อคือยุควันนี้ปัจจุบันมันเป็นอย่างเงี้ยนะก็เอาแบบบวกๆดีๆหน่อยนะกันนะไม่ใช่ว่าแย่งหน้าสื่อแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับให้คนก็ออกมาบ่นมาว่ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณมีผลงานอะไรออกมานะครับก็เหมาะกับการทำหรืออะไรที่เราอยากทำหรืออยากนำเสนอทำได้ครับมีดวงผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยคุณอาจจะ ลูกพี่เก่านะครับหัวหน้าเก่าที่งานเก่าอะไรก็ตามนะครับและนะครับคนราศีสิงห์โดยรวมนะครับมีคนสนับสนุนส่งเสริมนะครับเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครมีเกณฑ์ได้แต่ว่าเขาอาจจะต้องให้เรามีเงื่อนไขนะฮะให้เราไปทำอะไรบางอย่างก่อนนะและก็มีเงินฟลุกๆเข้ามาครับบางทีจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าทวงหนี้สินบางคนไม่ต้องทวงแล้วไม่มีตังค์เดือนหน้าพรุ่งนี้ยังไม่มีจะรู้จะกินอะไรเลยก็มีนะครับก็จะมีเงินเข้ามาได้ทันเวลาเสมอนะฮะจะเรียกว่า บางคนเรียกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรือว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าดวงชะตาแคล้วคลาดอะแคล้วคลาดเรื่องของภาระหน้าที่ที่มันวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณจะแคล้วคลาดจุดนี้แต่ว่ามันเหนื่อยจริงๆนะครับแล้วก็บางคนนะครับเรียกว่าออเดอร์สูงๆดวงที่ถือว่ามีฐานะนะครับในระดับหนึ่งหรือว่ามั่นคงแล้วนะครับเงินจะสูงขึ้นนะครับในช่วงเดือนนี้อย่างมากมายคุณจะเจอช่องทางการหาเงินหรือว่าลงทุนเล็กๆน้อยๆหรือว่าลงทุนอะไรที่ทำได้นะครับมันจะเหมือนกับได้กำไรนะครับอย่างงดงามนะครับอาจจะช้อนซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่ราคามันลงพอดีแล้วก็ขายในช่วงที่มันขึ้นพอดีอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าดวงมองเห็นแก้ทางแก้ปัญหามองเห็นช่องทางการทำเงินแล้วก็หาวิธีการทำเงินได้ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีรายรับมากขึ้นมากกว่าที่ผ่านมา แล้วก็เรื่องของ เหนื่อยกว่าเดิมนะฮะอันนี้อยากจะเน้นย้ำอย่าท้อนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆด้วยนะบางทีอาจจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางเรื่องเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะบ้านรถให้โชคให้ลาภนะครับแล้วก็คนรู้จักเก่าๆลูกพี่เก่าๆหัวหน้าเก่าๆหรือคนที่เคยช่วยเหลือเก่าๆเขาจะสามารถช่วยเหลือหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับเราในช่วงเดือนนี้ได้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอมานะครับสวัสดีครับ